มาครับ <laughs> ใครยังไม่หลับไม่นอนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี จเร รีแลค นะครับ ทุกท่านเลย สวัสดีครับ สวัสดียาม ยามดึกเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ สี่ทุ่มนะฮะ สี่ทุ่ม ใครยังไม่หลับไม่นอน อ่า ตัดสดนะครับ ตัดสดโชค เก้าชั้น ดำชมพูนะครับ ยกยอด สามใบนะครับ สามใบมีรากติดด้วยนะครับ ชำน้ำสักประมาณ อืม ตีให้หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือน หรือสัก ยี่สิบ วันขึ้นไปนะครับ สิบห้า วัน ยี่สิบ วันขึ้นไปเนี่ย รากนะครับ จะทยอยออก แทงออกมานะครับ รากสีขาว แล้วก็สามารถเอาไปชำในเครื่องปลูกได้ สวัสดีนะครับ สวัสดีหนึ่งคนดู อ่า ใคร เข้ามาชม ในเวลานี้นะครับ เวลาสามทุ่ม เกือบสี่ทุ่มดีกว่านะ สวัสดีครับหนึ่งคนดู ใครเข้ามา เม้นพูดคุยทักทายนะครับ วันนี้พี่เรตัด ตัดสดนะครับ หรือยกยอดโชว์เก้าชั้น เป็นชมพู นะครับ เป็นม่วงดีกว่านะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ย จุดเด่นเขาจริงๆคือ เป็นสี เป็นสีม่วงนะครับ เป็นสีม่วงชมพู อมแดง นะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าเป็นดำก็ได้ เป็นดำชมพู เป็นไม้ สายเลือดดี เป็นไม้เข้มนะครับ แล้ว มีข้อมาแบ่งขายด้วยนะครับ นี่ หนึ่งข้อหนึ่งตานะครับ หนึ่งข้อหนึ่งตา รากเดินดีมากนะครับ พี่วิจิตรสวัสดี โอ้โห พี่วิจิตร ต้นนี้เลย พี่วิจิตรต้องจำได้ นี่ นี่เลยครับ ข้อละ หนึ่งพัน ให้เฉพาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมไลฟ์นะครับ ตอนนี้ดึกๆแบบนี้ ฝากเลี้ยงได้นะครับ ฝากเลี้ยงได้ นี่ แทงหน่อแล้วอะไรแล้วเนี่ย นะครับ ฝากเลี้ยงได้ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่อาจจะขอค่าส่ง <laughs> ค่าส่งนะฮะ ค่าส่งประมาณ เอ่อ ถ้าใส่ตะกร้าก็ขอสักร้อยนะครับ สักร้อยหนึ่ง นะครับ ตัดสดนะครับ นะ ถ้าพี่วิจิตรชอบ พี่วิจิตรน่าจะเห็นต้นนี้อยู่ ต้นนี้ผมมีต้นเดียวนะครับ ผมมีต้นเดียวในบ้านเลยที่เป็นสีม่วง สีม่วงชมพู ไม้สีแบบนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างหา หาน้อย <laughs> หาน้อยนะ อย่าเรียกว่าหายากเลย ส่วนใหญ่เขา ไปหาสีแดง ใช่ไหมครับ แดงชมพู ไม่ ไม่สิ แดงแบบ แบบเป็นแดงแป๊ดเนาะ เป็นแดงดำอะ ถ้าแดงดำมาเยอะครับ แต่ถ้าม่วงชมพูดำเนี่ยแบบเนี้ย จะไม่ค่อยเห็น หรือถ้าเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายแบบเขาเรียกอะไรอะ ทรงใบแบบพวกลูกผสมอะพวกใบยาวๆอะ จะไม่ค่อยทรงแบบ black เนาะ black dragon หรือว่าบางคนเขาก็ เรียกประมาณอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันมีอะไรอีกตัวหนึ่งนะที่ใบมันจะอวบๆป้อมๆแบบนี้ครับ อ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่า ใครที่ชอบไม้ไซส์นี้นะครับวันนี้พี่เรมีข้อนี่ฮะหั่นแบบนี้ ข้อละ หนึ่งพัน นะครับ ฝากเลี้ยงได้หรือใครที่ ชำนาญการอยู่แล้วนะครับพี่เลก็จะจัดส่งให้ได้นะครับ ส่งแบบ หุ้มแบบหุ้มตุ้มไป เนาะแล้วก็เอาไปเลี้ยง แบบนี้รับรองครับ ราก แน่นๆแบบนี้นะครับ ส่วนก้านเนาะบางคนโอ้โหพี่เลทำไมก้านยาวจังก็เอาจริงๆส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องสายพันธุ์ด้วยนะครับแต่ แต่ที่เป็นปัจจัย ปัจจัยหลักสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของแสง เนาะแสงน้อยแสงน้อยแล้วมันยืดแสงนะครับถ้าตัวนี้เอาไปเลี้ยงใน ใน เรือนเรือนเพาะชำนะครับที่มีแดดดีๆบังสแลนดีๆนะครับ รับรองว่าก้านจะไม่ยืดขนาดนี้นะครับก้านจะไม่ยืดขนาดนี้อ่ะนี่ครับลายแน่นๆเลย ใครสนใจนะครับข้อละ หนึ่งพัน บาทตัดสดนะครับฝากเลี้ยงได้ ไม่ไม่จำกัดเวลา รอจนกว่าจะหน่อแทงก็ได้นะครับ หน่อแทงแต่วันส่งอาจจะขอค่าจัดส่งนะครับ หรือใครสนใจยอดนี้เลยอ่ายกยอดมานะครับ ยกยอดนะครับ ตกลงราคากันได้นะครับ พูดคุยเรื่องราคากันได้อันนี้คือยอดนะ ยอดสามใบนี่ครับ มีรากออกมา ตัวนี้ชำน้ำนะครับชำน้ำนี่ ไม่ ไม่เกินสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันขึ้นไปเนี่ย รากใหม่ก็จะเริ่มแทงออกมาแล้ว หรือรากเก่ารากเก่ามีสองมีมีสอง สองรากนะครับนี่ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะมืดหน่อย สวัสดีนะครับสวัสดีครับสี่คนดูอ่าใครสนใจอยากได้ โชคเก้าชั้นนะครับ สี ดำนะครับดำม่วงดำชมพู เดี๋ยวกลางวันอาจจะทำคลิป อาจจะทำคลิปให้ เพื่อนๆพี่ๆรับชมอีกพอดีกลับมาถึงบ้าน ดึกไปหน่อยค่ำไปหน่อยนะครับ พอยกยอดเสร็จก็เลย เอามาไลฟ์นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากได้ก็ ทักมาจับจองกันเลยนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีคนสนใจ เพิ่มเติม เดี๋ยวใช้ดูต่อ นี่ พี่เลก็จะเก็บตอไว้นะครับ เก็บตอไว้ เอาไว้ให้เลี้ยงต้น อ่าไม่ใช่ เก็บใบนะครับ เก็บใบไว้สองใบ เอาไว้ให้เลี้ยง ให้เลี้ยงตอ เพื่อที่จะ แตกหน่อใหม่ ช่วงนี้จะต้องงด งดน้ำหน่อยนะครับ งดน้ำ เหตุผลเพราะว่า ปริมาณใบของเขาหายไป ดังนั้น หากรากยังดูดน้ำ ในขณะที่ใบ น้อยลงนะครับ อาจจะส่งผลให้ลำต้นเน่านะครับ ไม้ยกยอดต้อง ต้องคุมเรื่องน้ำให้ดีๆนะครับ ห้าม ห้ามเยอะ หรืออย่างบางคนเขาก็ถือโอกาสเปลี่ยนเครื่องปลูก แล้วก็ เล็มรากให้มัน สั้นลงน้อยลงอย่างเงี้ยครับ หรือท่านใดมีเทคนิคนะครับ เทคนิคดีๆ มาแนะนำได้นะครับ เม้นแนะนำได้ บ้านพี่เลฝนตกไหมครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้มีฝนเหมือนกันครับ แต่ไม่แรง ไม่แรงครับพี่วิจิตร โอ้โห แต่บอกเลยช่วงกลางวันร้อนมากครับ ร้อนมาก จะมีบางจุดที่ระดับน้ำ เยอะ แต่ถ้าในตัวเมืองนะครับ ในตัวเมืองอยู่รอดปลอดภัย ไม่มีน้ำท่วมนะครับ ขอบคุณพี่วิจิตรมากเลย พี่วิจิตร โอ้โห เดี๋ยวนะ พี่วิจิตร ภูเก็ตเนาะ <laughs> พี่วิจิตรอยู่ภูเก็ต พี่ อืม เดี๋ยว ผมจำพี่ที่อยู่เชียงใหม่ไม่ได้ พี่ โอ้โห หลายท่านนะครับ หลายท่าน <laughs> หลายท่าน อยู่เชียงใหม่นี้ ชื่อพี่อะไรเนาะ ไม่ได้ทักชื่อกันนานนะครับ ไม่ได้ทักชื่อกันนาน ใครที่อยู่เชียงรายนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง น้ำท่วมส่งผลกระทบอะไรบ้างนะครับ เม้นบอกกันหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้ให้ดูอีกรอบนะครับ คอละหนึ่งพันเนาะ โอ้โห ใบนี้นะฮะ สีแบบสุดจริง นะครับ สุดจริง รอแค่ตานะครับ อันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ ที่แช่ไว้เนาะแช่ไว้ รากดีแบบนี้เดี๋ยวช่วงกลางวันนะครับ ก็จะทาปูนแดงทาน้ำยาเขาเรียกว่าปิดแผล ปิดแผลสดแล้วก็ ลงเครื่องปลูกได้นะครับ แล้วก็อบควบแน่น เพิ่งยกยอดเอ่อ บัลลังก์เจ้าสัวด่างมิ้นนะครับ นี่ ยกยอดแล้วรากรากดีมากๆเลยครับ ก็เลยเอามาอบควบแน่น อ่ะโอเคนะครับ วันนี้จะใช้เวลาไม่นานนะ สักสิบนาทีนะครับ มาแจ้งข่าวเผื่อเพื่อนๆท่านใดมาเห็นช่วงที่เป็นคลิปแล้วเนาะสนใจอยากได้โชคเก้าชั้น นะครับ โชคเก้าชั้น ทรงใบ แบบนี้นะครับ เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง เราไม่ค่อยเห็นทรงใบประมาณนี้ นะครับ แล้วก็สี สีเจ็บๆนะครับ สีม่วง สีม่วงอมชมพู ม่วงอมแดงนะครับ ถ้า โดนแสงดีๆนะครับ รับรองฉ่ำนะครับ ม่วง เดี๋ยวให้ดูใบใหม่ล่าสุดนี่ฮะ ใบใหม่ล่าสุด ยอดนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ต่อรองราคากันได้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ยกยอดมาแล้ว เป็นชมพูอมม่วงนะครับ ชมพูอมม่วง สวัสดีครับ เจ็ดคนดู สวัสดีครับ ฝากชำได้นะครับ ฝากชำ ฝากเลี้ยงไว้ รากแข็งแรงดีให้ลงเครื่องปลูกนะครับ แล้วก็วันจัดส่งก็ขอคิดค่าส่งตามจริงเลยนะครับ แต่ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ค่าตัวน้อง ใครอยากได้ไม้ม่วงนะครับ ไม้ม่วงสะสม สะสมแดง สะสมชมพูนะครับ สะสมส้ม ถ้าใครเหลือม่วงนะฮะ ใครเหลือม่วงก็ มารับน้องไปนะครับ อ่ะ โอเคครับ ลาเพื่อนๆไปก่อน พี่วิจิตร กู๊ดไนท์นะครับ หลับฝันดีทุกคนเลยนะ ใครอยากได้ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มาเลยนะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สี่ สี่ ห้า สาม เก้า นะครับ บ๊ายบายนะครับ กู๊ดไนท์ครับ อันนี้แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ บ๊ายบายครับ พี่วิจิตร บ๊ายบาย